สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับเราจะมาพูดถึงปราณอาชีพดาบนะผมตั้งแต่เลเวล 61 จนถึง 80 นะครับผมว่าเราจะอัพปราณอะไรดีนะครับ ก็แต้มจะมีทั้งหมด 40 แต้มเนาะ 40 แต้มนะครับปราณใหม่ของคลาส 3 ก็จะมาเป็น 4 ตำลึงปาด พันช่างนะครับผมปราณสะท้อนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราถึกมันก็จะสะท้อนกลับน้อย แต่ถ้าเราไม่ถึกเราก็โดนตีแรง เราก็สะท้อนไป นะครับผมมากตามที่เราโดนตีนะครับผมประมาณนั้น ก็เราจะอัพไว้นะครับผม1แต้มนะครับโอกาสสำเร็จ 11% นะครับโอกาสสำเร็จ 3.3% นะงงปะ นะครับผม ที่จริงมันเขียนต้องเขียนโอกาสเกิดอะ โอกาสเกิด 11% โอกาสสำเร็จ 3.3% ข้อความมันดูแปลกๆอยู่นะครับ ทีนี้เราจะไปอัพในปราณของอะไรกันต่อนะครับผมเราจะไปลงปราณคลั่งก่อนนะสะท้อนเรามีแล้ว เอาคลั่งนานก่อนนะครับ ทีนี้ พอเราได้คลั่งนานเสร็จใช่ไหม เราก็กลับมาอัพสะท้อนนะทีหลังนะฮะหรือใครจะอัพควบคู่กันไปก็ได้นะฮะแล้วแต่ถนัดแต่ผมจะอัพแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาอัพ สะท้อนนะทีหลัง ทีนี้แต้มเราก็จะเหลือ3แต้มเนาะ3แต้มเราจะลงที่เลือดนะฮะตอนนี้เรากดมนทินเลือดเราจะเยอะพอเรากดเนี่ยมันจะเพิ่มมองเห็นได้ชัดเจนนะตอนนี้ 4,483 นะครับผมพอเรากด1คลิกนะครับผมเนี่ย เพิ่มมา3นะครับผม ประมาณนั้น 0.5 เปอร์ ไม่ได้เยอะแต่เราและแต้มที่เหลือนะครับผมเราจะลงในเรื่องของ ความแม่นยำนะฮะ หมดเลยนะครับผมร่ายรำเราจะไม่ลงครับ ปานของอาชีพดาบก็จะสวยๆประมาณนี้สำหรับวันนี้เราก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับอาชีพดาบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผม